ฝันว่าคลอดลูกเองที่บ้าน ทำนายฝันว่า ถ้าจะถามหาความสำเร็จด้านการงาน คุณจะประสบความสำเร็จ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นคลอดลูกเองที่บ้าน ทำนายฝันว่า ถ้าจะถามหาความสำเร็จด้านการงานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคิดไว้ คนทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายก็จะได้ดีมีกำไร ดูดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้คนรักเก่าอาจจะกลับมาขอคืนดี แต่คุณก็มีแววดีจะพัฒนาจากเพื่อนที่สนิทคุ้นเคยมาเป็นแฟนในอนาคต คนมีคู่หากฝันอย่างนี้มักจะมีเรื่องราวทำให้ไม่สบายใจ ความรักไม่เป็นดังใจ ดูดวงด้านการงานการเงิน การงานอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจทำให้คุณต้องเครียด เพราะอาจจะเกิดประเด็นไม่จบกันง่ายๆ เรื่องการเงินไม่ต้องเป็นห่วงบอกได้เลยจังหวะนี้ใช้ไปเท่าไหร่ก็กลับมาเท่านั้น แต่ก็ควรประหยัดอดออมไว้บ้าง เลขนำโชค สาม หก เก้า หนึ่ง สี่ หก หก สี่ แปด หนึ่ง เก้า สาม สาม หก หก เก้า ฝันแบบนี้อย่าลืมซื้อบ้านเลขที่ที่ปรากฏในความฝันด้วยนะคะ เพื่อนๆเคยฝันว่าคลอดลูกหรือเปล่าคะ เคยฝันแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ